สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมพาสาวน้อยคนนี้มาให้ชมกันนะครับผมเป็นน้องปอมเพศเมียสีส้มนะครับสำหรับคนนี้นะครับอายุ2เดือนกว่าแล้วนะครับ2เดือนครึ่งแล้วนะครับหน้าสั้นสวยมากๆนะครับตรงสีดำๆเทาๆตัวนี้โตมาจะหายไปนะครับผมโตมาจะหายไปนะแต่ทีเนี้ยพอขนยาวเต็มที่อาจจะมีช่วงปลายที่ติดสีส้มไปปลายนิดนึงนะครับอาจจะเป็น sable อ่อนๆหน่อยๆแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับน้องคนนี้เนี่ยเรื่องขนเรื่องอะไรดีมากๆเลยนะครับพองฟูดีมากๆตัวสั้นดีนะครับเห็นฟูๆกลมๆแบบนี้จริงๆตัวเล็กนิดเดียวนะครับตัวเล็กนิดเดียวตัวไม่ได้ใหญ่นะครับผม เห็นไหมครับสวยมากๆเหมาะสำหรับเลี้ยงสวยงามนะครับผมแล้วก็สามารถเป็นแม่พันธุ์ในอนาคตได้เพราะว่าไม่ได้ตัวเล็กเกินไปแล้วก็ไม่ได้ตัวใหญ่เกินไปด้วยนะครับผมวันนี้ ปั๊บ ดูนิ่งๆเรียบร้อยนะครับแต่จริงๆเวลาอุ้มเขาจะนิ่งอยู่แล้วนะครับการเลี้ยงน้องปอมเพศเมียเนี่ยต้องทำความเข้าใจว่า เป็นประจำเดือนปีหนึ่ง2รอบนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เป็นประจำเดือนเขาจะผัดขน ดังนั้นเวลาเขาผัดขนเนี่ยก็จะทำให้เขาดูไม่สวยนะครับผมดูขี้เหร่นะครับ แต่ถ้าเข้าสู่ฟอร์มเต็มที่อายุประมาณ3ขวบนะครับผมฟอร์มทุกอย่างมาเต็มก็จะฟูฟ่องแน่นได้คล้ายๆกับตัวผู้ได้เลยนะครับแต่ข้อดีก็คือตัวเมียเขาไม่ยกขาฉี่นะครับอันนี้คือข้อสำคัญแล้วก็สามารถมีลูกได้ในอนาคตเผื่อใครอยากเลี้ยงไปอนาคตมีลูกหมาตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยในปอมก็ตัวเมียเหมาะที่สุดเลยนะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ เราจะมีจังหวะที่เขาเดินเขาวิ่งให้ดูลักษณะนิสัยนะครับส่วนถ้าใครอยากสอบถามรายละเอียดนะครับสามารถสอบถามไปที่ Line @heropom ได้เลยนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้เรามีจัดส่งถึงที่นะครับพร้อมเซ็ตของแถมอยากสอบถามรายละเอียดไปได้เลยใน Line @heropom แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปน่ารักน่ารักของเด็กๆสำหรับคนรักปอมเมอเรเนียนนะครับ